สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาทำ ยำมะม่วงให้ทานกันนะคะ เครื่องปรุงก็มี น้ำยำนะคะ น้ำยำนี่ทำเหมือนกับ ทำ น้ำปลาหวานสะเดาเลยค่ะ ใส่ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เคี่ยวให้เข้าผสมกันค่ะ พริกป่นค่ะ หอมแดงค่ะ มะนาวค่ะ นางเอกของเรื่องค่ะ ประกอบ ผงชูรส ผงปรุงรสนิดนึง พี่ชอบทานเผ็ด พี่ก็จะมา เอาพริกแดง พริกแดงจินดาพริกขี้หนูแดงจินดานะคะใส่ด้วยเพราะพี่ชอบทานเผ็ด โอเคค่ะมาเริ่มยำกันเลยนะคะ น้ำยำใส่เลยค่ะ เห็นไหม ตั้งกล้องไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเป็น เห็นกันไหมคะ ใส่เลยค่ะ พริก ป่น คั่วเองนะคะ คั่วเองตำเองพริกป่น คนให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่เลยค่ะน้ำมะนาว ใส่ไปชิ้นเดียวก่อนนะคะ เพราะมะม่วงมันจะออกเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เห็นชัดไหม โอเคค่ะ ใส่น้ำปลา หน่อย มะม่วงสับ เอาไปแช่น้ำเย็นไว้นะคะแล้วมะม่วงเขาจะกรอบ ใส่ไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ต้องใช้ พี่ใหญ่ ไม่ถนัดละแม่ครัว เนี่ยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ นางเอกของเรื่องหอมแดงใส่ไปเลยค่ะ ผงชูรสค่ะ พริกค่ะ ทำทานเองนะคะ มันน่าใช้มือเนาะ โอเคค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วตักใส่จานเลยค่ะ เป็นป้าป้อนหลานเลย เสร็จแล้วนะคะ นางเอกของท้องเรื่องใส่ไปเลยค่ะ ปลากรอบนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เราลองมาชิมกันนะคะเป็นไงรสชาติ อือหือ แซ่บแซ่บอีหลี แซ่บเผ็ดเปรี้ยว อร่อยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย คลิปหน้าพี่จะทำให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ